มึง จริงอี สารเลว
เออ
แหมแสดงความไพร่คนเห็น มึงยังไพร่ไม่พอเหรออีกเหรอ ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่หนุ่ย รักพี่ไข่หนุ่ยคนเดียวนะพี่ พี่มานพี่หมูก็โชก็ชวงพี่เท่งพี่หนุ่มบางล้อบางดีหนุ่มอื่นมากมีไม่เคยสนใจ
ไปค่ะ
หนุ่มล่อมาเลเลตาหาน้อง เสนอข้าวของเงินทองมาให้
ไปค่ะ
อ่อนในหัวดูตัวแล้วชอบจะมอบของขวัญรถคันยาวใหญ่แต่เป็นรถไฟเลยไม่ต้องการ
เออ
ผ่ากีก่อนลูกนะคะหลัง่จากผ่าก่อน
อะไรนะแม ว้ายแม่จะผ่ากีแล้วเหรอ
ใช่ ต้องผ่ากีก่อนจะลูก
ยังไงแม่ไหนอัปเดตหน่อย อัปเดตหน่อยแม่ผ่ากีเมื่อไหร่
ก็คือ เราจะเข้าโรงพยาบาลนะคะวิทยาการ มะลิอะค่ะโรงพยาบาลวิทยาการมะลิอะในวันที่11ก็คือวันเสาร์ค่ะจะทำการผ่ากีกันพรุ่งนี้เราต้องไปแอดมิดที่โรงพยาบาลนะคะลูก
ก็มีกีไปเลยสิคะ
ใช่ก็มีกีไปเลยสิคะรออะไรอยู่ล่ะ หนูขาจะเข้าหาใครหาใครอ่ะแม่ไม่เคยหิวแสงไม่เคยว่าใครลูกแต่ว่าของเราเราทำเพื่อความสุขด้วยตัวเองของเราไงลูกนะคะเราไม่ได้ทำเพื่อใครแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเกิดเรามีความตั้งใจตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่สมัย
อืม
โน้นแล้วค่ะว่าเราจะต้องมีกีให้ได้เราก็ต้องวันนั้นมันก็มาถึงแล้วลูก
แล้วผ่ากีแบบว่าพักฟื้น ดานไหมแม่ว่า
ก็ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
4-5 วันก็โอเคแล้วเพราะแม่ร่างกายแข็งแรงไงร่างกายกำยำอ่ะ
โหย ร่างกายกูกำยำอีกเหรอแหมใส่ผ้าของมึงเอลเอส แหมกำยำโหย
เออ
เนาะ แม่ผ่ากีจ่ายเงินสดหรือว่าใช้บัตรประชารัฐคะแม่
ว้าว ใจอัดทองหรือเปล่า
ต้องประชารัฐเท่านั้นค่ะ ช่วยบอกหน่อยหนู นะคะช่วยบอกคอมเมนต์หน่อยว่าใช้บัตรประชารัฐค่ะ หรือไม่ก็คนละครึ่งค่ะหนู อ๋ออีทิพย์มันก็รักษาตัวมันอยู่แต่มันจะได้ไปในวันจันทร์
พี่ทิพย์เป็นอะไรอะแม่
อีทิพย์มันก็ไปเปลี่ยนนมใหม่
ว้าย ดันก็ปังแล้วนะแม่เพิ่มเสริมความปังเข้าไปอีกหรอ
อีนี่มันชอบหาความปังใส่ร่างมันตลอด
จะมีภาพหลุดคุณแม่ใส่บิกินี่ไหมคะอันนี้ต้องถามก่อนเพราะว่าเดี๋ยว้เราต้องทำข่าวแม่
โอ ยมันต้องมีมาอยู่แล้วค่ะลูกบิกินี่น่ะ วันพีถูกปีต้องมาจ้ะ
อยากให้แม่แบบอวยยศหนูหน่อยแม่
น้องนี่นาเหรอ น้องบักจ่างโอ้ยตายแล้ว ตลกกันไปในกลางรายการอีกแล้วออกแถลงการในนามของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นะคะวันนี้จะมาอวยยศอวยพรให้กับน้องบ้าจ่างนะคะมีเรตติ้งปังปังปุริเย number one นะน้องนะ number one ค่ะเรามันเทสวัยรุ่นจะต้อง number one สืบไปค่ะแล้วก็อวยยศให้เจ้านางบ้าจ่างขึ้นเป็น number one ของเมืองทิพย์แล้วก็เป็นพระนางพุ่มทอง99พุ่มทองหาได้มีพยศอื่นเทียบเท่าไม่ปังปุริเยสืบไปค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่